สู้สิ ต้องสู้สิ จะยอมแพ้ได้ยังไงเป็นลูกผู้ชาย เอามาลงมาลงมา
อยากขยม
เออว่า อ้าวอ้าว จะคว่ำไหมจะคว่ำไหม มันยาก มันยากใช่ไหมเอาพยายามเข้าสู้ๆยอม
เขาตกปลา
อันนี้ยอมแพ้แล้วใช่ไหมเนี่ยฮะ
เขาตกปลา นี่ไปนะว่าเป็น
ไม่ประสบความสำเร็จใช่ไหมคันนี้เอามาจูงใช่ไหม
หืม หาย
ใหม่ของคุณเหรอ
ใช่
แล้วคุณก็เอามาจูงเนี่ยนะ
ใช่
ยัง ยังจูงไม่จบ อ้าว ถึงแล้วไถสิครับคราวเนี้ย อ้าว
เดี๋ยวพี่เขาอยู่
<laughs> เก่งมาก โอ้ เก่งจริงเลย แล้วสุดท้ายป้าก็ต้องเป็นคนแบกกลับให้ใช่ไหมครับฮะเอามาให้ป้าแบกกลับ ดีไหม ดี ดีจังเลยนะ อืม คุณต้องรับผิดชอบตัวเอง คุณเอามาคุณก็ต้องเอากลับสิลูก ป้าแบกให้เหนื่อยเหนื่อย <laughs> จะแบกมาทำไมป้ายังงงอยู่เนี่ยอะ ในเมื่อตัวเองขี่ไม่ได้อ่ะเอาตัวเองถีบโชว์สิถีบโชว์สิ อ่ะ <laughs> เออเออ
แล้วป้าบิ่มซื้ออะไรมา
นมเปรี้ยวของคุณไง เดี๋ยวเอาไปให้พี่นาวาดีกว่า ไป เอาไปไหนแล้วรถอยู่นี่ป้าไปแล้วนะป้ากลับบ้านแล้วนะ